สบายดีพี่น้อง เมื่อกี้นี่พ่อกับแม่ไปหาหน่อไม้ สบายดีแม่
สบายดี
เฮ็ดหยังหน่อไม้หยังนี่แม่
ไม่ชอบไม่ ไทย
มันดวงน้อยแท้
น้อยไม่หุ่น
กับเป๋าจ้อยพี่น้อง
สวัสดีเด้อพี่น้อง
พากันปอกอิหยังผักอิหยังนะแม่นี่แม่
ห้องมาบู
ผักหมกบวบโอ้แกงใส่หน่อไม้แซ่บสบายดีป่าลุงไหม
สบายดีสวัสดีป้าลุงเช่นลุงลอยสบายไหม
สบายดีป่าลุงละแม่
น่าไปยัง
โอ้ ดีได้
น่าพยศได้
อย่ามันบ่อยากได้เงิน
ยัง น่า
ดวงน้อยๆผู้ดีแกง
มันละค่ำมันละค่ำเลย
พอดีได้
บัดละคำเนาะผู้ดีแกงแซ่บเนาะ หามาแต่ไสนี่แม่
มาก็ให้ไปโตน
หามาแต่ไร่
เออแม่ไปให้
ไปกับอีพ่อเมื่อกี้นะพี่น้อง
เออก็คือโต
แกงมื้อแลงนี่เหรอ
แม่ไม่แรงแล้ว
อืม อืมฝนก็สิตกแล้วพี่น้องหลานชายก็นอนนอนจักเทื่อละมื้อนี้ โอ้มือมันพี่น้องมือมัน ดวงน้อยๆพอดีกินมันพอดีหวานนะเกิดมันหน่อไม้แหนงบ่แม่นหน่อไม้ไฟไหม้เนาะ
ไม่ใช่ไม้ ลงไม้
ฟ้าครึ้มมันฝนก็สิตกแล้วเด้
ไม้ปรุงไม้หรือไม้ไฟไหม้ไฟลาม
ไปก็ไปกันสองเฒ่าบ่แม่
กับของเขาแหละ
ไปกันสองเฒ่า
นี่เขามาปอกซอย เขามาปอกซอย
ไปกันสองเฒ่าพากันขี่รถจักรไป ยามนี้ฝนตกอีพ่อจอดรถไว้อยู่จำหาเด้เนาะ
จะหาแล้วนางแล้ว
ย่างเอา
พอไปหอนหายมือสิ้นจะทุก
ได้ยินฟ้าฮ้องบ่พี่น้อง ตึงๆเด้อ
หามาอีกหามาอีกต่อ
ถ้ามาย่างมาอีก มันไกลเด้มันมื่นเด้พี่น้อง
เออ
มื่นมื่น บ่เบิ่งเดี๋ยวสิพาเบิ่งพี่น้องบรรยากาศนะ มื้อนี้นะ โอ้โหฟ้า โคตรอีหลี ฝนตกพี่น้อง เบิ่งนี่ ทางพุ่นน่ะตกมาแล้วทางพุ่นน่ะ มันตกทุกมื้อทุกมื้อ ยามมันแหละเด้ จักหน่อยนี่ก็สิได้ หว่านกล้าพี่น้องได้ตกกล้าหว่านกล้า ต้นมะม่วงหาก็สิเป็นมันก็สิบานดอก แล้ว มะละกอพี่น้องมีมีทุกอย่างเลยอยู่บ้าน บรรยากาศมันดีดี เสียดายแต่ว่าที่ดินอันนี้บ่เป็นที่ดินเฮาเนาะพี่น้องเนาะ คันได้เป็นของเฮาคือสิคักเนาะแต่ว่าเพิ่นขายก็แพงหั้นล่ะดินเพราะว่ามันดินมันเลียบถนน คือสิ บ่ต้องคิดดอกเนาะพี่น้องเนาะที่ดินแถวอัน กลางบ้านบรรยากาศแบบนี้ คันว่าได้เป็นดินเฮาเนาะพี่น้องสมมุติเนาะสมมุติแบบคิดซื่อๆนะคันได้เป็นหมดนี่เฮาสิปะไว้แบบนี้เด้เฮาจะปล่อยแบบความ ความอุดมสมบูรณ์ไว้แบบนี้ เบิ่ง อันนี้มักฮุ่งมะละกอนี่ โอ้อึดอันนี้พายุมาช่วงปีแล้วนี่มันหักเบิดพี่น้อง มันหลายเกินแล้วมันหนักต้นมะฮุ่งนะมันหนักมากแล้วก็เลยหัก หักจนหมด อยู่นี่ เป็นต้นกล้วย กล้วยสุกเขียว อ้ามืดแท้วะ นี่ไก่พากันนอนอยู่นี่ อันนี้ก็เป็นผักผักอีคูปลูกเอาไว้กินอันนี้นะ ปลูกไว้กิน <laughs> ขออนุญาต สลงสลิป แต่ก่อนห้องน้ำมันบ่ได้อยู่ทางหน้าเฮือนแบบนี้พี่น้อง ถนนมันตัดตำหลังแต่ถนนนี่ พื้นที่ดินเฮามันก็บ่บ่ บ่เพียงพอนะ ใบไม้มันหล่นรกหมด ฝนมันตกนะมันก็เก็บ เก็บบ่ค่อยได้
แม่ มันบ่สมมุติว่ามันบ่ได้เราก็ เราสอบใหม่เพราะว่า กระปูเราเอาเผื่อไว้หลายอยู่ปีนี้ เรากะว่า
เออ
กะว่าไร่ถ้ามันตกเลยจั่งซี้เราก็สิได้ดำไว้ถ้าว่า มันบ่ตกเราก็
โอ้ดำหน้าเฮา
ใหม่
ดำหน้าเฮานี่บ่
อืมเพราะว่า
หน้านี่นะดำสิพอสองมือบ่
ปีนี้ ปีนี้มันตกไวก็ตกกะไวนำมัน
ได้เงินนะเยอะ
ย้านแต่มันแล้งอะนะ
เจาะทางนี้เลยเจาะทางโคกระพุ้งเลยเจาะทางพุ้นเลย ฟังดู
มันน่ะเฮ้ยบังกล้องนะหมอนสบายดีท่านผู้ชมนะ
สบายดี
อ๋อมามืดไวแท้วะแป๊บเดียวนึงนะ
ก็เอามือแล้วมือแล้ว
<laughs>
พวกไฟไหม้แล้ว
อืม
มันดีให้โตกายดีว่าฝนตก มันขึ้นตกเบิดมือโอ้ย
มันว่าเด่น
เออเจ็บแขวแม่งบ่ล่ะใส่อ้าปากบ่เด้อ
เราแบบว่าไข่
เพิ่นบ่อารมณ์เจ็บแขวแม่งบ่ เบิ่งเด้ออ้าปากเบิ่งเอ้ยเจ็บแขวบ่ โอ้อารมณ์บ่ดีบ่อยากสบายดีอีก เออนี่พี่น้องทางใน ทางในนี่เบิดเลยแขวเพิ่นเจ้ากินขนมหลายสบายดีเบิ่งแหละเจ็บแขวแม่งเพิ่นบ่อยากสบายดี <laughs> โอ้ ตัวถ้าเจ็บเนาะคันตัวอันบ่กินขนมหลาย อ้ายอ้ายอ้ายให้ยังบ่อ้าย ตื่นละ พากันจังซี่แหละพี่น้อง เพื่อนเฮาก็ หาอยู่หากิน ตามบ้านๆใช้ชีวิตแบบง่าย
หาตามป่าตามดง
ๆบ่ต้องแบบ <laughs> ปรุงแต่งหยังมากมายเนาะ บ่ต้องหยังมากมาย อ๋อ
อ่า ตกห้ามมอดแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย
ฝนตกค่ำแล้วพี่น้อง
บอกทำไมก็แล้วทำ
ปอกใหม่ก็บ่ทันแล้วซ้ำบาทนี่ มามาไวมาไวพี่ลึกกี่ลีวะ
อะไรหายพี่น้องตกกาย
เบิ่งพุ่นน่ะ บ่ สิแล้วอยู่บ่ล่ะบาดนี้ สิแล้วอยู่บ่แฮ่มื้อนี้ เอาเข้าตารางเนาะเอาเข้าตาราง บ่ไหวแล้ว ฝนมาไวพิลึกโพดอันนี้ก็ เมื่อกี้นี่เฮาย่างเฮาพาพี่น้องย่างเข้าไปเมื่อกี้นี่ยังฝนยังบ่ทันตกเลย ระวังงาไม้งาตอก ทางพุ่นไปใกล้บ่ได้พี่น้องมันเป็น กกไม้เก่า งามันดอกเลย อ๋อ เสียงลมบ่เสียงฝน อ๋อ มันมาพี่น้องเบิ่งเด้อ มันสิวานฮอดกำหนดมันแหละ โอ้ พี่น้องฟังเสียงพี่น้อง ว้าว บ่ได้แล้วอยู่บ่ได้แล้ว เข้าในก่อน เกินไป สิได้ตกกล้าบัดนี้แหล้ว อีหยังก็ โอ้ไม้ง่าบ่มีง่าดอกบ่ บ่มีเนาะ ย่านมันหักขับรถ เอ้า มันสิมาในเดียวนี่มันก็หมดนะฝนนี่
เอาประตูเฮินโทรไปตอน
ต้องไปปิดประตูคนขั้วไป
มันใหญ่ปะอาดแล้วบอกให้ย่างไปเบิ่ง มันนอนให้ทูนสิ
บ่นอนนี่เปียกหมดพี่น้อง ถ้าฝนตกนี่สิได้เบิ่ง เทิงเฮือนบ่มีบ่อนอยู่เลย แป๊บแป๊บแป๊บเลยแมบแมบแมบอันนี้เลย ขออนุญาตนะพี่น้องเนาะเลื่อนกล้องไว้ เวลา พายุมาเนาะฝนตกนี่ คันฝนตกอย่างเดียวก็บ่เป็นหยังพี่น้องคันลมมานำนี่ หมดเปียกหมดทางในเฮือนนี่เปียกหมด เพราะว่าพี่น้องเบิ่ง เฮาแอ้มไม้เนาะ แบบมันมันยังห่างอะนะ ทางหลังก็บ่ได้ปิด มันมาทางใดก็เปียกรับฝนเต็มๆบ่ใจก็ภาวนาเนาะ ยังไงเฮือนหลังนี้มันแล้วก่อน พอได้พากันเข้าไปหลบอยู่ในนี้คันว่าเวลาฟ้าลุ่มฝนตกอะนะ แต่เฮือนหลังนี้มันเปียกเมื่อเฮ็ดจังไดมันก็เปียก พี่พี่น้องเบิ่งหลังคา เนื่องจากโอ้เงินเราบ่พอนะพี่น้องมันจึง นานแล้วเนาะ บ่มีเงินซื้ออุปกรณ์ เนาะพี่น้อง บ่ใจก็สิขยับยับย้ายล่ะ อยากเก็บเครื่องเก็บของก่อน ถ้าฝนตกมันย้าน บ่มีบ่อนอยู่บ่อนนอน เดี๋ยวสิปิดปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนผิดพลาดประการใดบ่ใจขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้เด้อถึกใจฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องกด Subscribe กดปุ่มติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ โอเคพี่น้องขอบใจหลายๆขอบคุณหลายๆพี่น้อง